เกิดที่นี่ เติบโตที่นี่ ทุกอย่างก้าวมีรอยยิ้มของคนบ้านเรา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านม่วงที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมเยนนราวิทย์จุกแจะลูกหลานบ้านม่วงโดยกำเนิด เกิดและเติบโตที่นี่ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพี่น้องมาตลอด ผมรู้ว่าพื้นที่ของเรามีอะไรดี และต้องพัฒนาอะไรต่อ ผมเห็นปัญหา และผมตั้งใจจะแก้ปัญหาให้ตรงจุด โปรดเลือกเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เยนนราวิทย์จุกแจะคนในพื้นที่รู้จริง เข้าใจปัญหา พร้อมทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส และตรงไปตรงมา
รักนี้ เพื่อบ้านเรา จะก้าวไปด้วยสองมือและหัวใจ
21 กันยายน 2568 เข้าคูหากาเบอร์ 3 เยนนราวิทย์เป็นนายกอบต.บ้านม่วง เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 สิ่งที่ตั้งใจทำคือ พัฒนาถนนหนทางให้ดีขึ้น ไฟฟ้าส่องสว่างตามท้องถนน เดินทางสะดวก ปลอดภัย สนับสนุนทุกอาชีพ สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน พัฒนาการศึกษาและกิจกรรมของเด็กและเยาวชน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส จัดการงบประมาณอย่างคุ้มค่า เพื่อประโยชน์ของทุกครอบครัว เพราะบ้านม่วงคือบ้านเรา เราต้องพัฒนาและตั้งใจทำจริง เลือกเบอร์ 3 ผู้นำที่ดี คือคนที่อยู่กับพี่น้องทุกวันตลอดมาและตลอดไป โปรดเลือกเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เยนนราวิทย์จุกแจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง บ้านม่วงจะก้าวหน้า ถ้าเราร่วมมือกันพัฒนา เลือกผู้นำบ้านเรา ต้องเลือกคนบ้านเรา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เยนนราวิทย์จุกกระแจะ
รักนี้ เพื่อบ้านเรา จะก้าวไปด้วยสองมือและหัวใจ สร้างอนาคตให้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เพราะที่นี่คือรากและสายใย ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะกลับมาสร้างบ้านเรา